สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมไหนๆเนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นเดือนธันวาไงมันก็เป็นเดือนที่เราจะมาแบบมีวันหยุดพักผ่อนอะไรกันถูกไหมครับ เมื่อวานนี้นะครับผมที่เราไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปดูซีรีส์ของเรื่องราวฮีโร่อะไรพวกนี้แต่ไม่ใช่ฮีโร่ของ Marvel ดี ซี นะดูจบซีซั่นหนึ่งเลยครับตอนนี้มีให้ดูสองซีซั่นและบอกว่าเลยดูแล้วเออมันก็แจ๋วมากเลยนะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยควรไปดูนะครับก็เลยอยากจะนำมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออเรื่องนี้มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมโดยเรื่องที่เราจะพูดถึงกันนี้นะครับไม่ใช่ The Boys นะอันนั้นพูดกันไปหลายรอบแล้วครับผมเรื่องที่เราจะบอกกันในวันนี้ก็คือเรื่องราว The Umbrella Academy นะครับผมอยู่ใน Netflix นะครับซึ่งเราจะมาเกลี้ยกล่อมท่านผู้ชมกันด้วยการเล่าเรื่องนี้นิดหน่อยๆให้ฟังแต่เราจะไม่ได้เน้นแบบโอ้โหสปอยเนื้อหาหลักอะไรออกมาเลยและพูดตามตรงว่าภาคสองผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับถ้ามีโอกาสก็คงจะไปดูก็คงจะเป็นปลายเดือนนี่แหละอาจจะสักวันหนึ่งที่หยุดอะไรแบบนี้ครับแต่วันนี้คือไม่ว่างแล้วเพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะนะครับผมวันนี้ก็เลยเออมารีวิวดีกว่าดูจบซีซั่นแรกแล้วบอกกันได้เลยว่ามันสนุกกว่าที่ทุกคนคิดนะครับผมเรามาเริ่มดูดีกว่าว่าทำไมเรื่องราว The Umbrella Academy ของ Netflix มันถึงน่าดูกันครับเริ่มกันที่ความยาวก่อนละกันความยาวเนี่ยนะครับผม The Umbrella Academy นะครับหนึ่งซีซั่นมีสิบตอนครับผมตอนหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเพราะฉะนั้นตีเอาไว้ว่าซีซั่นละสิบชั่วโมงซึ่งถ้าจะให้ดูแบบเต็มๆเลยนะผมคิดว่าดูวันหนึ่งหนึ่งซีซั่นอีกวันหนึ่งอีกซีซั่นหนึ่งเนี่ยโอเคเลยกำลังแจ๋วเลยอ่ะอันเนี้ยแนะนำ trick การดูก่อนครับจะได้ไม่ค้างคาด้วยอ่ะจบซีซั่นแรกมันก็ยังโอเควะอั้นใจต่อไม่ได้แล้วค่อยไปดูซีซั่นสองไว้วันไหนว่างๆค่อยไปดูอันเนี้ยโอเคละวันหนึ่งหนึ่งซีซั่นถ้าไม่ไหวอาจจะวันละครึ่งหรือไม่ก็วันละสองตอนอันนี้ก็แบ่งๆกันไปครับโดยเนื้อเรื่องนะครับผมมันจะกล่าวถึงการเกิดขึ้นมาของเด็ก สี่สิบสาม คนนะครับผมในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยจู่ๆผู้หญิง สี่สิบสาม คนแม่งก็ท้องพร้อมกันหมดเลยนะครับแล้วเด็กที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีพลังวิเศษมาด้วยนะครับผมอารมณ์เป็นแบบ X-Men อะไรแบบนี้นะครับและคนที่เกิดมา สี่สิบสาม คนเนี่ยนะครับผมมีเด็กอยู่ เจ็ด คนครับได้ถูกรับมาเลี้ยงเอาไว้โดยมหาเศรษฐีนะครับผมเพื่อหมายมั่นตั้งมั่นว่าจะสร้างทีมฮีโร่ขึ้นมาแต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันก็เล่ามาแค่นี้แล้วมันก็ forward ไปอนาคตเลยนะครับผมเห็นว่าตอนไอ้มหาเศรษฐีนี้ตายแล้วนะครับแล้วก็เหมือนลูกๆเนี่ยกลับมาเยี่ยมไอ้เจ็ดคนนั้นแต่พอตอนแรกเริ่มมาเจ็ดคนกลับมามีแค่ห้าคนเฉยเลยนะครับผมอะไรแบบนี้มันก็จะมีปริศนาอะไรต่างๆซ่อนอยู่ในเรื่องมากมายแล้วจู่ๆก็มีตัวหนึ่งกลับมาแต่ทุกคนเนี่ยโตกันไปหมดแล้วแต่ไอ้คนคนนี้ไอ้เด็กคนนี้ number five เนี่ยนะครับผมไม่โตขึ้นเลยสักวันเดียวนะครับยังเป็นเด็กเหมือนเดิมอยู่เลยอะไรแบบนี้มันก็จะมีจุดอะไรแบบนี้นะครับผมที่เป็นปริศนาต่างๆคอยให้เราได้อยากรู้ตลอดทั้งเรื่องแถมเรื่องราวนี้เนี่ยยังเดิมพันด้วยชะตาของโลกด้วยนะครับเพราะจู่ๆเนี่ยนะครับผม number five ที่บอกว่ากลับมาเป็นเด็กเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวโลกจะแตกในแปดวันนะทุกคนก็แบบอ้าวอะไรกันวะอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะมีพลังของตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมมันก็จะ สาวลึกไปถึงปมการตายของมหาเศรษฐีที่รับมาเลี้ยงว่าเฮ้ยสรุปเขาตายจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีใครแอบฆ่าเขาไหมมันตายตามธรรมชาติหัวใจวายตายหรืออะไรมันก็จะแบบลึกลับซับซ้อนไปอีกนะครับผมซึ่งผมจะขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าผมจะไม่ลงลึกเรื่องเนื้อหาอะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะผมไม่อยาก spoil ใดๆเลยนี่เป็นรีวิวแบบไม่มี spoil แต่เราจะให้คำแนะนำเอาไว้กันละกันนะครับว่าดูไปตอนแรกเนี่ยบางตอนเราจะงงว่าเฮ้ยอันนี้มันอีหยังวะมันคืออะไรมันเป็นอะไรวะแบบดูแล้วมันไม่มีเหตุผลมันไม่เข้าใจอ่ะแต่อันเนี้ยเก็บไว้ในใจก่อนว่าอ๋อโอเคโอเคช่างมันช่างมันแล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนี่ยอะไรต่างๆในเรื่องอ่ะมันจะทำให้เราอ๋อเองว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นแบบนี้นะไอ้นี่มัน make sense อย่างนี้เองเพราะฉะนั้นถ้าใครดูแล้วแบบไม่ชอบอะไรที่แบบว่ามันคาใจอะไรแบบนี้ไม่อยากดูต่อก็แนะนำว่าให้แบบฝืนใจนิดนึงอ่ะแล้วเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมมันแจ๋วอย่างแน่นอนครับมันจะแบบอ๋อโอเค อร่อยเออไม่ใช่นะครับผมมันมันจะแจ๋วเองแหละเอาเป็นว่ามันดีมากๆนะครับส่วนทางด้านของนักแสดงเนี่ยเนี่ยผมไม่มีคอมเมนต์อะไรมากรู้สึกว่าทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ถามว่าโอ้โหมันยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยไหมนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ถือว่าดีมากๆกันละกันทุกคนเลยนะครับผมแบบมันเด่นได้ทุกตัวละครอ่ะคือเขาเหมือนวางบทมาดี balance บทมาดีอะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แจ๋วมากๆเลยนะไม่รีวิวอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าแค่นี้ก็คงจะรู้แล้วว่าน่าดูขนาดไหนนะครับถ้าพูดอะไรไปมากกว่านี้เนี่ยไม่ใช่อะไรกลัวจะหลุด spoil เอาครับผมเอาคะแนนไปเลยนะครับผมเรื่องนี้ที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับผมเอ้ย เอางี้ แปดจุดห้า คะแนนสำหรับคนทั่วไปแต่ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบศิลปะภาพสวยๆอะไรแบบนี้อาจจะเพิ่มให้เป็นเก้านะครับเพราะว่าภาพเนี่ยทำมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมมันมีความแบบ เป็นสไตล์ของตัวเองอ่ะไม่ได้แบบไปซ้ำใครไม่ได้เป็นแบบหนัง mainstream ไม่ได้เป็นซีรีส์ mainstream อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราจริงถามว่า mainstream ไหมก็ mainstream แหละแต่แค่ภาพมันทำออกมาได้แบบมีความติสมีความ art อะไรแบบนี้ถ้าเราชอบเสพศิลป์ก็จะเพิ่มคะแนนให้อีกเป็นเก้าเลยนะครับผมและนี่ก็คือรีวิว Umbrella Academy นะครับซีซั่นหนึ่งนะครับผมสองยังไม่ได้ดูยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงโอเคครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็อยากจะแชร์อะไรดีๆให้กับทุกคนได้รู้แล้ววันนี้ลาละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมรอดูกันได้เลยวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ